นิยายเสียงเรื่องขอใช้ชีวิตเกษียณสงบสงบหน่อยเถิด ตอนที่ 26 เขาพูดอีกครั้งยาวๆ สีหน้าของจงมั่นหวาแทบจะบึ้งลงในชั่วพริบตา เด็กคนนั้นอยากเข้าวงการบันเทิงเหรอ ประโยคนี้ลอดออกมาตามไรฟัน หา อิงลู่เวยอึ้งไปชั่วขณะ พี่สะใภ้เสี่ยวจินไม่ได้บอกพี่เหรอคะ จงมั่นหวาสูดลมหายใจเข้าลึกพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา อย่าแม้แต่จะคิด คุณหนูตระกูลเศรษฐีมีใครเข้าวงการบันเทิงไปเต้นกินรำกินบ้าง เรียนไม่เก่งยังไม่เท่าไรเล่นเปียโนไม่เป็นก็พอรับได้ตอนนี้ยังคิดจะไปเล่นละครเหรอ วันๆคิดอะไรอยู่กันแน่ งั้นฉันก็อาจเข้าใจผิดไปเอง อิงลู่เวยเม้มริมฝีปากเล็กน้อย พี่สะใภ้พี่อย่าโมโหเลยนะคะฉันก็แค่สงสัยอันที่จริงด้วยฐานะของเสี่ยวจิน เข้าวงการบันเทิงได้สบายมาก ฟังถึงตรงนี้จงมั่นหวาก็โมโหยิ่งกว่าเดิม ลู่เวยใช่ว่าใครจะเหมือนเธอได้เธอสอนเด็กคนนั้นด้วยตัวเองมานานขนาดนี้ แม้แต่เพลงพื้นฐานอย่างเฟอร์เอลิเซ่เขาก็ยังเล่นไม่ได้ อิงลู่เวยเป็นนักเปียโนที่มีชื่อเสียงของประเทศจีน อิงจือจินเทียบได้ที่ไหน อิงลู่เวยรู้สึกผิดในใจ ฉันสอนไม่ค่อยเป็นเลยเป็นตัวถ่วงให้เสี่ยวจิน เด็กคนนั้นเองต่างหากที่ไม่ตั้งใจเรียน จงมั่นหวาโมโหควันออกหู เธอไปสอนเด็ก3 ขวบสอนแบบจับมือเล่นก็คงเป็นกันหมดแล้ว พี่สะใภ้ที่ อิงลู่เวยหยุดเล็กน้อยรู้สึกจนปัญญา เสี่ยวจินอยู่ไหมคะฉันมีของจะให้เธอ จงมั่นหวายังคงโมโห ไม่อยู่หรอกเธอเอาขึ้นไปวางไว้ในห้องก็ได้ อิงลู่เวยพยักหน้าเดินไปได้ไม่กี่ก้าวก็หยุดลงอีก พี่สะใภ้คะพี่ใหญ่ไม่ได้บอกเหรอคะว่าเมื่อไรกลับ พี่ใหญ่กับหลานชายของเธอยังอยู่ที่ตี้ตู จงมั่นหวาพูด ได้ยินว่าจะมีตระกูลใหญ่มาจากยุโรป ลองดูว่าจะผูกสัมพันธ์ได้ไหมอีก2-3 วันถึงจะกลับนะ พี่ใหญ่เก่งจริงๆค่ะ อิงลู่เวยยิ้ม และก็เป็นเพราะพี่สะใภ้สอนมาดี เทียนลี่ถึงได้สืบทอดความเก่งด้านการทำธุรกิจมาจากพ่อของเขา ถึงตระกูลอิงจะเป็นตระกูลเศรษฐี100 ปี แต่แท้จริงแล้วเพิ่งขยายกิจการตอนมาอยู่ในมือของผู้เฒ่าอิง เพียงแต่น่าเสียดายที่ผู้เฒ่าอิงตายไปเมื่อไม่กี่ปีก่อนแล้ว ไม่อย่างนั้นไม่แน่ตระกูลอิงอาจเหนือกว่าตระกูลฟู่ก็ได้ พูดถึงอิงเทียนลี่ สีหน้าของจงมั่นหวาถึงมีรอยยิ้ม เทียนลี่ เด็กคนนี้ฉลาดตั้งแต่เด็กทำให้ฉันไม่ต้องหนักใจอะไร อิงลู่เวยถอนหายใจ ถ้าเสี่ยวจินไม่หายไปจะต้องเก่งไม่แพ้เทียนลี่ แน่นอนค่ะ จงมั่นหวาหุบยิ้มในทันที นอกจากเธอกับอิงเจิ้งถิงแล้วในบรรดานายของตระกูลอิงก็มีแค่อิงลู่เวยที่รู้ความจริงของเรื่องนี้ พวกเขาปิดบังคุณนายผู้เฒ่าอิงกับอิงเทียนลี่กันอย่างไม่ได้นัดหมาย ยิ่งไม่ต้องพูดถึงตระกูลเศรษฐีตระกูลอื่น เลี้ยงมาด้วยกันทั้งนั้นก็ปล่อยให้ผิดไปไม่เป็นอะไร แต่ความเป็นจริงได้พิสูจน์แล้วว่าเด็กที่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนั้นผูกพันกว่า จงมั่นหวารู้สึกหงุดหงิดใจเหลือเกิน เริ่มเกิดความสงสัยว่าอิงจือจินใช่ลูกแท้ๆของเธอหรือเปล่าทำไมไม่ได้ยินดีดีใจแม้แต่นิดเดียว จากนั้นอิงลู่เวยถึงขึ้นไปชั้นบน เธอเดินไปที่ห้องของอิงจือจินอย่างคุ้นเคยทางดี หยิบกุญแจที่ทำสำรองไว้ออกมาไขเปิดประตู ภายในห้องตกแต่งเรียบง่ายเตียงตู้เสื้อผ้าคอมพิวเตอร์ชั้นวางหนังสือล้วนเป็นสีไม้ดั้งเดิมหมดธรรมดาอย่างมาก อิงลู่เวยกวาดตามองข้าวของภายในห้องอย่างไม่ใส่ใจ ตอนเห็นหนังสือเด็กที่วางอยู่ครึ่งชั้นหนังสือก็อดขำไม่ได้ สายตาเจือไปด้วยความดูถูก เธอคิดมากไปแล้ว อิงลู่เวยเอาผมทัดหูไม่มองอะไรอีกเปิดประตูเดินกลับออกไป หลังออกมาจากห้องเธอก็รู้สึกคันผิวนิดหน่อยจึงเอามือเกา ปรากฏว่าเริ่มแสบ อิงลู่เวยตกใจรีบเอามือจับหน้าตัวเอง มืออีกข้างหนึ่งสั่นพลางหยิบโทรศัพท์ออกมา แทบจะไม่มีเวลาได้คิดอะไร ฮัลโหลเร็วเข้านัดโรงพยาบาลอันดับหนึ่งให้ฉันหน่อย ในเวลาเดียวกัน ไฟในเมืองถูกเปิดสว่างผู้คนมากมายดุจคลื่นในทะเลเสียงแตรรถดังขึ้นไม่ขาดสาย บนรถ ผู้อวีนอเซินมองเวลาที่นับถอยหลังขณะติดไฟแดง หันหน้าไปก็เห็นเด็กสาวที่เดิมทีกำลังหลับอยู่ได้ยันตัวลุกขึ้น ฝันร้ายเหรอ เปล่า อิงจือจินยืดศอกสีหน้างัวเงีย นึกเรื่องสนุกขึ้นได้เรื่องหนึ่ง วันนั้นนอกจากเธอจะซื้อสมุนไพรรักษาโรคให้วินอเฟิงเหมียนแล้ว เธอยังจงใจซื้ออย่างอื่นอีกด้วย พอกลับไปเธอก็จัดการปรุงยาชนิดใหม่ขึ้นมาแล้ววางไว้ในห้อง แน่นอนว่าสมุนไพรที่เป็นพิษร้ายแรงไม่มีทางขายอยู่ในตลาดได้ ดังนั้นไม่ว่าจะปรุงอย่างไรความเป็นพิษก็ย่อมไม่มีทางสูงมาก อย่างมากก็แค่เป็นผื่นแดงทั้งตัว1 เดือน ถ้าไปรักษาจะยิ่งหนักกว่าเดิมแน่เลยอะไรทำนองนั้น พิษที่เธอผสมนี้ยังไม่มีใครแก้ได้ ไฟแดงเปลี่ยนเป็นไฟเขียวแล้วผู้อวีนอเซินออกรถเรื่องสนุกอะไรเล่าให้พี่ชายสนุกด้วยได้ไหม เด็กสาวเพิ่งตื่นดวงตาของเมื่อลอยน้ำเสียงทุ้มต่ำได้สั่งสอนคนคนหนึ่งก็เลยอารมณ์ดีนิดหน่อย นิ้วเรียวยาวของชายหนุ่มเคาะพวงมาลัยรถเบาๆแววตาเคร่งขรึม เขาสืบเรื่องตระกูลอิงมาแล้ว ต่อให้ตระกูลอิงมีเจตนาปกปิดเรื่องเมื่อ16 ปีที่แล้ว แต่ถ้าสืบอย่างละเอียดก็สามารถรู้ความจริงได้ สี่ตระกูลเศรษฐีให้ความสำคัญเรื่องผลประโยชน์ ต่อให้เป็นลูกสาวแท้ๆก็สามารถทอดทิ้งส่งเดชได้อยู่ดี เหมือนเมื่อก่อนไม่มีผิด ผู้อวีนอเซินหยิบช็อกโกแลตออกมาแท่งหนึ่งแล้วยื่นให้ อิงจือจินรับมาหักแบ่งครึ่ง ผู้อวีนอเซินหลุบตาลงสยะยิ้ม เด็กน้อยยังมีน้ำใจ เขามองเด็กสาวพลางครุ่นคิดริมฝีปากโค้งเขาพูดขึ้นเยาๆเหรอ อิงจือจินได้ยินไม่ชัดเธอถอดหูฟังออกอะไรนะ เยาๆผู้อวีนอเซินพูดซ้ำอีกครั้งดวงตาดอกท้อหันมาราวกับกำลังยั่วยวนชื่อเล่นของเธอไม่ใช่ชื่อนี้หรอกเหรอ อิงจือจินเงียบไปเล็กน้อยเธอตอบอืม ชื่อเล่นเยาเยาไม่ใช่ชื่อที่ตระกูลอิงตั้งให้แต่เป็นวินอเฟิงเหมียนตั้ง วินอเฟิงเหมียนบอกว่าความหมายของเยาเยามีสองแบบ หนึ่งคือสวยงามสดใสปลอดภัยไร้ทุกข์เขาอยากให้เธอมีชีวิตที่สงบสุขตลอดไป ส่วนอีกความหมายก็คือตายกลางคัน ที่อำเภอชิงสุยมีธรรมเนียมแบบนี้ตั้งชื่อความหมายไม่ดีจะช่วยให้เลี้ยงง่ายขึ้นหน่อย อืมงั้นก็ดีสีหน้าของผู้อวีนอเซินดูเรื่อยเปื่อยต่อไปฉันจะเรียกเธอว่าเยาเยาไม่ถือสาใช่ไหม อิงจือจินหาวออกมาพูดอย่างเหนื่อยๆไม่ถือสา เอาแค่ช่วงหลายปีที่อยู่ยุโรปเธอก็มีชื่อมากมายแล้ว ชื่อสำหรับเธอเป็นเพียงคำเรียกแทนตัว เว้นเสียแต่จะมีความหมายพิเศษ ในที่สุดทั้งสองคนก็มาถึงร้านชาบูเสียบไม้ที่อยู่ข้างถนนคนเดินตอนเย็นเป็นช่วงที่คนเยอะจึงต้องต่อคิว อิงจือจินได้กลิ่นหอมอันเย้ายวน กลับรู้สึกเสียดายที่เมื่อก่อนเธอน่าจะอยู่ประเทศจีนให้นานหน่อย พลาดของอร่อยไปตั้งเยอะ ฉันจะไปจอดรถ ผู้อวีนอเซินยกมือขึ้นหมายจะลูบหัวเธอ แต่สุดท้ายก็เอาลงเขาพูด เธอไปเอาคิวก่อนอย่าเดินไปไหนล่ะ ร้านชาบูเสียบไม้ร้านนี้อยู่ในซอย อยู่ห่างจากลานจอดรถพอสมควร อิงจือจินพยักหน้า หลังจากได้คิวมาเรียบร้อยเธอก็ยืนพิงกำแพงพร้อมกับเอามือล้วงกระเป๋าข้างหนึ่ง มืออีกข้างหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเปิดเวยไปวอ วันนั้นหลังจากที่อิงลู่เวยแท็กเธอในโพสต์ เธอก็เลยยกเลิกไอดีนั้นไปแล้วสมัครใหม่ อิงจือจินกวาดตามองอันดับคำค้นยอดนิยม ไม่เจออะไรสนุกจึงเตรียมจะออกไปเล่นเกม ทันใดนั้นตรงโพสต์ยอดนิยมก็เด้งเวยไปวอโพสต์หนึ่งขึ้นมา มาจากไอดีเชิงธุรกิจ ตอนที่ 27 หน้าเละแล้ว ข่าวด่วน อิงลู่เวยเข้าโรงพยาบาลกลางดึกถูกสงสัยว่าตั้งท้อง โพสต์ยอดนิยมอยู่ใต้คำค้นหายอดนิยม พอเข้าไปก็เห็นได้ทันที ไม่นานพวกลู่สุยแฟนคลับของอิงลู่เวยพอได้ข่าวก็รีบแห่กันมา ว้าวข่าวดีของพี่สาวกับพี่เขยใกล้มาแล้ว อาถ้าลู่เวยท้องก็ไม่ได้ดูคอนเสิร์ตนะสิ ตื่นเต้นตื่นเต้นลู่เวยหน้าตาดีขนาดนั้นพี่เขยก็เหมือนกันเด็กที่คลอดออกมาจะน่ารักขนาดไหนกันนะ เรื่องมั่นหมายของอิงลู่เวยกับเจียงมู่หยวนไม่ใช่ความลับ พวกลู่สุยเรียกเจียงมู่หยวนอย่างสนิทสนมว่าพี่เขยแล้ว ในคอมเมนต์เต็มไปด้วยคำแสดงความยินดี แต่ก็มักจะมีที่แตกต่างเสมอ อือหือเจียงมู่หยวนตาบอดถึงกับจะแต่งกับผู้หญิงที่แซงทำตัวใสซื่อ ทำไมยังคิดจะผลิตทายาทของคนเสแสร้งออกมาด้วยหรือไง จะทำฟาร์มเหรอ ประโยคเดียวด่าถึงสองคนเล่นเอาพวกแฟนคลับโมโหจนด่าชุดใหญ่ แต่เนื่องจากมีเรื่องวันนั้นกลัวจะถูกตบหน้าอีกครั้งแฟนคลับตัวยงจึงพูดไว้ก่อน แอนตี้แฟนมาอีกแล้วเพื่อนๆไม่ต้องไปแลแอนตี้แฟนยิ่งสนใจเขาก็ยิ่งได้ใจรีบกดรายงานเร็ว พวกแฟนคลับกดรายงานคอมเมนต์แอนตี้แฟนพลางร่วมแสดงความยินดีในกลุ่มแฟนคลับอย่างมีความสุข แต่กลับไม่รู้ว่าอิงลู่เวยในเวลานี้ใกล้บ้าเต็มที เธอมองตัวเองในกระจกที่เต็มไปด้วยผื่นแดง แม้แต่จะร้องไห้ยังไม่กล้า มันเรื่องอะไรกัน ผู้จัดการส่วนตัวก็ตกใจ เธอไปโดนอะไรมา อิงลู่เวยพูดเสียงสะอื้น ไม่ได้โดนอะไรเลย เธอก็แค่กลับบ้านใหญ่แค่นั้น น่าแปลกขนาดหมอยังตรวจหาสาเหตุของอาการแพ้ไม่พบ เลยให้ยารักษาตามโรคไม่ถูก ผู้จัดการส่วนตัวขมวดคิ้ว ฉันจะโทรหาท่านสามให้เขา ไม่ได้นะ ทันใดนั้นอิงลู่เวยก็ตะโกนขึ้น ห้ามให้เจียงมู่หยวนเห็นฉันในสภาพนี้ งั้นเธอ ผู้จัดการปวดหัวมาก ได้ได้ได้ฉันจะติดต่อหมอที่โรงพยาบาลตี้ตู เตรียมไปหลบที่เมืองตี้ตูสักพัก อิงลู่เวยสวมหน้ากากปิดปากมีแม้กระทั่งความคิดอยากตาย ผู้จัดการส่วนตัวกำชับอีกครั้ง อย่าไปจับหน้าต่อให้คันก็อดทนไว้ช่วงนี้ก็ใส่หน้ากากเอาห้ามเปิดเผยใบหน้าเด็ดขาด อีกด้านหนึ่ง ภายในหนังกั้นของร้านชาบูเสียบไม้ มีกลิ่นหอมผสมเผ็ดโชยหนักขึ้นกระตุ้นต่อมน้ำลาย อิงจือจินเอามือเท้าคังชี้ที่ภาพน้ำซุปหม่าล่าสีแดง เอาอันนี้ ผู้อวีนอเซินกวาดตามองจากนั้นก็สั่งน้ำซุปเผ็ด สุขภาพไม่ค่อยดีน่าจะกินเผ็ดให้น้อยหน่อย อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ เขานั่งพิงเก้าอี้พลางยิ้ม เลี้ยงข้าวพี่ชายไม่ควรให้พี่ชายเป็นคนตัดสินใจเหรอ อิงจือจินนวดหัวฝืนใจตอบตกลง ได้ งั้นครั้งหน้าเธอมากินเอง เลือกอาหารตั้งหม้อบริการรวดเร็วฉับไว ไม่นานไอร้อนก็ฟุ้งไปทั่วช่วยให้อบอุ่นขึ้นมาหน่อย เด็กสาวถือแก้วน้ำโค้กเย็นไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่บนขนตาที่หลุบลงมีหยดน้ำเกาะอยู่ ควันโชยบังตาชวนให้นึกถึงหมอกที่ลอยเหนือหุบเขาไกลๆพร้อมจะสลายไปได้ทุกเมื่อ ความงดงามที่เดิมทีไม่ควรมีอยู่ในโลกมนุษย์ ทันใดนั้นกลับปรากฏให้ความรู้สึกราวกับไม่ใช่เรื่องจริง ผู้อวีนอเซินเอียงหน้า เยาๆ อิงจือจินได้สติกลับมา ฉันจำได้ว่าอีก3 วันโรงเรียนมัธยมชิงจื้อก็จะเปิดเทอมแล้ว สีหน้าของชายหนุ่มเรื่อยเปื่อย อยากให้ฉันไปส่งเธอไหม พอได้ยินประโยคนี้อิงจือจินที่กำลังคิดว่าจะปลูกดอกไม้หรือเลี้ยงหมูก่อนดี ชีวิตเกษียณของเธอดูเหมือนยังไม่เริ่มก็ล้มไม่เป็นท่าแล้ว ใช่ว่าเธอจะไม่เคยไปเรียนเธอก็ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเหมือนกัน เมื่อก่อนตอนอยู่ยุโรปเธอเคยแลกเปลี่ยนความรู้วิชาเล่นแร่แปรธาตุกับคนบ้านนั่นที่มหาวิทยาลัยนอร์ตัน วิชาเล่นแร่แปรธาตุที่ยุโรปก็คือการปรุงยาในวงการแพทย์แผนโบราณของจีนนั่นเอง อีกด้านหนึ่งเพื่อสะดวกต่อการไปที่ไหนก็ได้บนโลก ภายใน3 ปีเธอได้ศึกษาหลายวิชาของที่นี่ อาทิคณิตศาสตร์ฟิสิกส์ชีววิทยาดาราศาสตร์เป็นต้น และก็เคยเข้าร่วมงานสัมมนาที่บรรดาผู้ค้นคว้าชั้นแนวหน้าในตอนนั้นจัดขึ้น ได้ความรู้มาจากพวกเขามากมายแต่ให้เธอไปเรียนตอนนี้นะเหรอ อิงจือจินค้นหาวิชาที่ต้องเรียนในโรงเรียนมัธยมชิงจื้อจากในความทรงจำ เธอครุ่นคิด นอกจากวิชาหลักภาษาที่เธอไม่เคยเรียน อย่างอื่นดูเหมือนก็ไม่ได้ยากมาก พอไหวเธอใช้ชีวิตเกษียณต่อไปได้และก็ถือโอกาสใช้ชีวิตในโรงเรียนของศตวรรษที่ 21 ไม่เป็นไรฉันไปเองได้ อิงจือจินส่ายหน้าเล็กน้อย ก็ไม่ได้ไกล โรงเรียนมัธยมชิงจื้ออยู่ในวงแหวนรอบสอง การคมนาคมสะดวก งั้นถ้ามีเรื่องอะไรต้องการความช่วยเหลือก็บอกได้ตลอด ผู้อวีนอเซินพยักหน้า จริงสิเยาเยายานั่นของเธอ ยังไม่ทันพูดจบตรงหน้าเขาก็มียาขวดหนึ่งปรากฏขึ้น เป็นสีขาว เวอร์ชั่นอัปเกรด อิงจือจินหาวออกมา ไม่พอยังมีอีก เห็นได้ชัดว่าผู้อวีนอเซินดูคาดไม่ถึงกับการกระทำของเธอ เขานิ่งไปยิ้มเล็กน้อย เยาเยาใจกว้างขนาดนั้นเลยเหรอ อิงจือจินพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ใช่ว่าใครก็มี คนที่ดีกับเธอจริงๆก็มีไม่กี่คนเอง ขนตาของผู้อวีนอเซินขยับรอยยิ้มอ่อนโยน ขอบคุณนะเยาเยา เขารู้ว่ายาพวกนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน อย่างน้อยในวงการแพทย์แผนโบราณของประเทศจีน คนที่ปรุงยาแบบนี้ออกมาได้ก็มีไม่เกิน10 คน 1 เม็ดมีราคาแต่ไม่มีขายตามท้องตลาด แต่เธอให้โดยไม่ต้องขออีกทั้งยังให้ทั้งขวด ผู้อวีนอเซินไม่ได้ถามและก็ไม่ได้ไปสืบ ทุกคนต่างมีความลับของตัวเองเขาเองก็เช่นกัน 3 วันต่อมา ณ โรงเรียนมัธยมชิงจื้อ นอกจากม.6 ที่กลับมาเรียนนานแล้วตั้งแต่วันที่ 6 หลังตรุษจีน ม.4 กับม.5 ต่างเปิดเทอมวันนี้ 7:15 นาทีเริ่มทบทวนบทเรียนด้วยตัวเอง แต่เด็กม.5 คลาสเด็กอัจฉริยะก็นั่งกันเต็มแล้วตั้งแต่ 6:40 นาที ปีนี้เมื่อม.6 จบการศึกษาพวกเขาก็เตรียมขึ้นม.6 กันแล้ว จะมามัวชะล่าใจไม่ได้ แต่มีที่นั่งหนึ่งที่ว่างอยู่ที่นั่งนั้นอยู่ในมุมที่ไม่สะดุดตาของห้องเรียน ข้างถังขยะบนโต๊ะเก้าอี้เต็มไปด้วยฝุ่นทั้งยังมีรอยเท้าอีกไม่น้อย ตอนทำเวรประจำวันก็พากันมองข้ามตรงนี้ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ มีนักเรียนชายหลายคนมองไปตรงนั้นแล้วพากันซุบซิบ คงไม่ใช่เธอไม่กล้ามาแล้วนะ ฉันว่าเป็นไปได้ยังไงซะต่อให้เธอมาก็เสียเที่ยว คะแนนเต็ม 750 เธอสอบได้ 387 จุดคะแนนเฉลี่ยของคลาสเราลงไปอีก นั่นสิถ้าฉันเป็นเธอนะฉันไม่มีหน้าอยู่ในคลาสเด็กอัจฉริยะแล้ว ในคลาสเด็กอัจฉริยะนักเรียนแบบไหนที่จะโดนดูถูกมากที่สุด ไม่ต้องทำอะไรเลยกลับได้ในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ ได้ทรัพยากรที่ดีที่สุดแต่กลับไม่พัฒนาตัวเอง คลาสเด็กอัจฉริยะมีแค่ 50 คนอิงจือจินได้1สิทธิ์นั่นก็หมายความว่าคนที่ได้อันดับ 50 ไม่มีสิทธิ์เข้ามา อิงเฟยเฟยนั่งอยู่ข้างหน้านักเรียนชายพวกนี้ เธอได้ยินคำพูดพวกนี้จึงสะกิดคนข้างหน้าแล้วกระซิบจือหวานเธอว่าอาของเธอคิดยังไงทำไมถึงต้องดันทุรังยัดลูกเลี้ยงเข้าคลาสเด็กอัจฉริยะด้วย จงจือหวานกำลังอ่านหนังสือฟิสิกส์พอได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มคุณอาจะคิดยังไงฉันไม่รู้แต่การที่เธอเข้ามาอยู่ในคลาสเด็กอัจฉริยะได้เป็นเพราะอาศัยใบบุญของอาจารย์อิง อิงลู่เวยเป็นอาจารย์ดนตรีที่โรงเรียนมัธยมชิงจื้อเชิญมาเป็นพิเศษมาสอนเด็กนักเรียนบ้างเป็นครั้งคราว อาจารย์อิงจะดีกับเธอมากเกินไปแล้วหรือเปล่า อิงเฟยเฟยไม่พอใจ แบบนี้ต่อให้เธอสอบได้คะแนนไม่ดีก็ไม่มีทางต้องออกจากคลาสเด็กอัจฉริยะนะสิ ไม่มีใครไม่อยากให้อิงจือจินไป เป็นตัวถ่วงพวกเขาจริงๆ จงจือหวานปิดหนังสือแล้วพูดขึ้น ไล่เธอออกจากคลาสเด็กอัจฉริยะก็เรื่องง่ายเรื่องง่ายไม่ใช่เหรอ ตอนที่ 28 ลงมือโดยตรง ง่ายเหรอ ถ้าง่ายยังจะปล่อยให้อิงจือจินอยู่ในคลาสเด็กอัจฉริยะมาถึง1เทอมเต็มๆเหรอ ยายนั่นควรจะไสหัวออกไปตั้งแต่สอบเดือนแรกแล้ว แต่ในเมื่อจงจือหวานพูดแบบนี้ก็แสดงว่าจะต้องมีวิธี อิงเฟยเฟยดวงตาเปล่งประกาย จือหวานเธอว่าควรจะไล่ยังไง อันดับที่ 50 เป็นเพื่อนสนิทของเธอ เธออยากไล่อิงจือจินออกไปนานแล้ว ยายนั่นนิสัยเป็นยังไงเธอยังไม่รู้อีกเหรอ จงจือหวานพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย แกล้งให้มากหน่อยยายนั่นก็เป็นบ้าไปก่อนแล้ว ยังจะอยู่ในคลาสเด็กอัจฉริยะได้อีกเหรอ แกล้งเหรอ อิงเฟยเฟยอึ้งไปชั่วขณะพูดด้วยความลังเล ถ้ายายนั่นไปฟ้องจะทำไงล่ะ ต่อให้เป็นแค่ลูกเลี้ยงอิงจือจินก็เป็นคนของตระกูลอิง สี่ตระกูลเศรษฐีแห่งฮู่เฉิงใช่ว่าครอบครัวธรรมดาจะเทียบได้ จงจือหวานยิ้มแบบมีเลศใน คุณอาไม่สนใจแน่นอนส่วนอาจารย์อิง เมื่อตอนปิดเทอมฤดูหนาวอาจารย์อิงก็บอกแล้วว่าอิงจือจินให้ท่าเจียงมู่หยวน ยังจะมีหน้าไปขอให้อิงลู่เวยช่วยที่ไหนกัน อิงเฟยเฟยถึงได้วางใจอารมณ์ดีสุดๆ คนในคลาสที่อยากให้ยายนั่นไสหัวออกไปมีเยอะมาก จือหวันอีกเดี๋ยวฉันจะไปเรียกเพื่อนๆมาวางแผน จงจือหวันไม่พูดอะไรหยิบสมุดบันทึกภาษาอังกฤษออกมาจากกระเป๋าหนังสือแล้วทบทวนต่อ ลู่ไฟงอที่แอบฟังอยู่ข้างๆมานานในที่สุดก็ทนไม่ไหวขยับเข้ามาหา พวกเธออยากไล่ยายบ้านนอกนั่นออกไปเหรอ ยังต้องถามอีกเหรอ อิงเฟยเฟยเหลือบมองเขา หรือนายคิดว่ายายนั่นไม่เกะกะ คลาสเด็กอัจฉริยะรุ่นไหนบ้างที่คะแนนเฉลี่ยทดสอบเข้ามหาวิทยาลัยต่ำกว่า 698 อิงจือจินแค่คนเดียวถ่วงคะแนนของพวกเขาตั้งเท่าไหร่ จะเป็นไปได้ยังไง ลู่ไฟงอนึกถึงเรื่องวันนั้นที่ร้านยา เจ็บใจมาก ยายนั่นทำให้พี่สาวฉันต้องถูกพ่อกักบริเวณ พอได้ฟังจงจือหวานก็เงยหน้า พี่สาวนายเหรอ ลู่จืออายุ 20 ต้นๆฝีมือการรักษาย่อมสู้แพทย์แผนจีนอาวุโสที่ทำงานมาเป็นสิบสิบปีไม่ได้ แต่อย่างไรเสียเธอก็จบจากมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนตี้ตู รู้จักคนมาก ได้ยินว่าอาจารย์ที่ปรึกษาของลู่จือเกี่ยวข้องกับตระกูลเมื่องอแห่งตี้ตูนิดหน่อย อิงเฟยเฟยสงสัย พี่สาวนายถูกกักบริเวณเกี่ยวอะไรกับยายนั่นด้วย จงจือหวานก็เงี่ยหูฟัง ลู่ไฟงอเล่าให้ฟังอย่างคร่าวๆแสยะยิ้ม ก็ไม่รู้ว่ายายบ้านนอกนั่นมีดวงแจ็คพอตอะไร ผู้อวีนอเซินถึงได้ถูกใจเข้า จงจือหวานขมวดคิ้ว คุณชายเจ็ดกลับมาจากยุโรปแล้วเหรอ ฉันว่าเขาเองก็ไปดัดนิสัยที่ยุโรปสูญเปล่า ลู่ไฟงอประชด ก็ยังเป็นคุณชายเสเพลเหมือนเดิม เมื่อไรที่ผู้เฒ่าผู้ตายเขาก็ต้องร้องไห้หาพ่อหาแม่ จงจือหวานพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ลู่ไฟงอคำพูดแบบนี้นายก็กล้าพูดด้วยเหรอ จือหวานฉันแค่พูดเรื่อยเปื่อยพูดเรื่อยเปื่อยนะ ลู่ไฟงอยกสองมือขึ้น ไม่ได้ตั้งใจ ในคลาสเด็กอัจฉริยะก็มีคุณชายของตระกูลฟู่ ยังดีที่ไม่ได้ยินเข้า ไม่อย่างนั้นเขาได้เดือดร้อนใหญ่แน่ จงจือหวานพูดอย่างเย็นชา คุณลู่ไฟงอพวกเราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นขอความกรุณาอย่าเรียกฉันแบบนี้ ถึงลู่ไฟงอจะกระอักกระอ่วนแต่กลับไม่ได้โกรธอะไร จงจือหวานเป็นหนึ่งในนางฟ้าที่คนในชิงจื้อต่างยอมรับ เขาเองก็ชอบเธอมานานแล้วเพียงแต่ไม่มีโอกาสได้เข้าใกล้ ตอนนี้โอกาสมาถึงแล้ว เขาจะต้องไล่ยายบ้านนอกนั่นออกจากคลาสเด็กอัจฉริยะให้ได้ ตอนอิงจือจินมาถึงโรงเรียนเป็นเวลา 7:10 น.ถึงแม้เธอจะปฏิเสธผู้อวีนอเซินไปแล้ว แต่ตอน 6:30 เขาก็โทรเรียกเธออย่างตรงเวลา ตรงหน้าประตูโรงเรียนมีคนจากสภานักเรียนที่มาทำหน้าที่ และยังมีอาจารย์ฝ่ายปกครองที่มาจับนักเรียนแต่งกายไม่เรียบร้อยกับคนที่มาสาย ชิงจื้อมีกฎว่านักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนไม่เพียงแต่จะต้องแต่งเครื่องแบบนักเรียน ยังต้องติดตราของโรงเรียนด้วย อิงจือจินมองตัวเองที่อยู่ในยูนิฟอร์มขาวน้ำเงินของโรงเรียน รู้สึกขี้เหร่อย่างมีเอกลักษณ์ สองมือของเธอล้วงกระเป๋าสะพายกระเป๋าหนังสือที่ไหล่ขวา เดินเข้าไปในโรงเรียนอย่างไม่รีบร้อน แต่ละชั้นปีจะมีตึกเป็นของตัวเอง ซึ่งตึกของม.5 อยู่ตรงกลางพอดี ระหว่างทางมีนักเรียนจำนวนไม่น้อยที่เดินอย่างรีบร้อน เวลานี้มีใครคนหนึ่งเดินเข้ามาในโรงเรียน เป็นชายหนุ่ม สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวโบไทสีน้ำเงินกางเกงสูทสีดำ ใบหน้าลูกครึ่งเหนือจมูกโด่งมีแว่นตากรอบทองกลิ่นไอความหัวโบราณโชยกรุ่น ผู้หญิงที่เข้าเวรอยู่รีบก้มหน้า เรียกเสียงเบา อาจารย์เฮ่อ ชายหนุ่มได้ยินก็หันไปพยักหน้ารับรู้เบาๆ ลำบากหน่อยนะครับ ผู้หญิงที่เข้าเวรหน้าแดงก่ำพูดจาติดขัดค่ะขอบคุณอาจารย์เฮ่อค่ะ นักเรียนที่อยู่ข้างหน้าหันกลับไปมอง คนที่อยู่ข้างหลังก็รีบสาวเท้า พากันซุบซิบ อาจารย์เฮ่อหล่อมากเลยไม่รู้ว่ามีแฟนหรือยัง ไม่ต้องคิดเลยอาจารย์เฮ่อเป็นด็อกเตอร์จบนอกความรู้กว้างขวางพวกเรานะได้แค่มอง ชิงจื้อเชิญอาจารย์เฮ่อมาอยู่ได้ก็เจ๋งมากเลยนะ เฮ้อน่าเสียดายที่ฉันไม่ได้อยู่คลาสนานาชาติ ไม่อย่างนั้นคงได้ฟังอาจารย์เฮ่อสอนบ้าง อิงจือจินไม่มีความสนใจจะฟังและดู ตอนที่เธอเพิ่งไปถึงชั้นสามฝีเท้าหยุดชะงักไป ดวงตาหงรีลงทันที ผ่านไปสักพักเธอก็ละสายตาเดินหน้าต่อโดยไม่แสดงอารมณ์ใดๆแม้แต่น้อย ประตูห้องเรียนปิดไม่สนิทเหลือเพียงช่องเล็กๆ อิงจือจินสีหน้าเย็นชาเธอยกเท้าถีบประตู ตึงเต็มไปด้วยความโหด สู้ เสียงน้ำหกจากกะละมังที่ลาดเอียง ไอเอ็กเอ็กลู่ไฟงอที่หลบอยู่หลังประตูหนีไม่ทันจึงเปียกไปเต็มๆกะละมังตกลงมาใส่หัวเขาเจ็บจนแทบมองเห็นดาวล้มลงที่พื้นงุนงงไปหมด เหตุการณ์นี้ได้ดึงดูดความสนใจของทุกคนในคลาส สายตาตะลึงปนเปกับสายตารังเกียจ จือหวันลู่ไฟงอก็ไม่ระวังเกินไปหรือเปล่า อิงเฟยเฟยแสยะยิ้ม สติปัญญาอย่างเขายังคิดจะตามจีบเธอ คางคกอยากกินเนื้อห่านฟ้าชัดๆ จงจือหวานไม่ตอบมองไปที่นอกประตู เด็กสาวเดินเข้ามาในตอนนี้สองขาเรียวยาว แม้จะใส่เครื่องแบบนักเรียนธรรมดาธรรมดาแต่ก็ยากที่จะบดบังความสวยของเธอได้ ราวกับกิ่งที่มีดอกซากุระบานสะพรั่ง ดุจหิมะที่ปกคลุมยอดเขา ความงามที่มีพร้อมทั้งความเชิดหยิ่งและอานุภาพรุนแรง ทว่ากลับเจือไปด้วยเสน่ห์อันมหาศาล สะกดสายตาของทุกคนได้อย่างง่ายดาย อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ เพียงชั่วพริบตาก็เกิดความเงียบทั้งห้อง พวกเขามองเด็กสาวที่เดินไปยังมุมที่ไม่สะดุดตาที่สุดอย่างอึ้งๆ เธอหยิบกระดาษทิชชู่ออกมาค่อยๆเช็ด จนกระทั่งเธอนั่งลงแล้วถึงได้มีคนทยอยละสายตาไป ภายในห้องเรียนเกิดเสียงซุบซิบไม่หยุด โหนี่ใช่ยายบ้านนอกนั่นจริงเหรอ ตัวปลอมมั้งตอนปิดเทอมหน้าหนาวไปศัลยกรรมมาเหรอ ศัลยกรรมมันทำที่บุคลิกได้ด้วยเหรอ พูดตามตรงบุคลิกของยายนั่นนางฟ้าจงกับนางฟ้าอิงยังสู้ไม่ได้เลย นางฟ้าอิงก็ย่อมหมายถึงคุณหนูใหญ่แห่งตระกูลอิง นางฟ้าทั้งสามของชิงจื้ออยู่ในคลาสเด็กอัจฉริยะม.5 ถึง2คน พวกนายพูดเหลวไหลอะไร พอได้ยินแบบนี้อิงเฟยเฟยก็โมโหจนหัวเราะ แค่ลูกเลี้ยงเอามาเทียบจือหวานได้เหรอ จงจือหวานเป็นคุณหนูใหญ่ที่แสนมีเกียรติของตระกูลจง หนึ่งในสี่ตระกูลเศรษฐีแล้วอิงจือจินเป็นใคร สองคนนี้เอามาเทียบกันได้เหรอ จงจือหวานยังไม่พูดอะไรก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น ไม่มังมังฉันรู้สึกว่าวันนี้ดูดูไปนางฟ้าอิงเทียบกับเธอเธอต่างหากที่ควรเป็นตัวจริง